กระบี่จงมา บทที่ 11 ดรุณีน้อยและกระบี่บิน ปัญญาชนสำนักคงจื้อที่จรผมสองข้างเป็นสีเงินยวง พาเด็กหนุ่มชุดเขียวเดินออกจากโรงเรียนมาถึงซุ้มประตูหิน สีหน้าของอาจารย์ผู้มีความรู้มากที่สุดในเมืองท่านนี้ค่อนข้างซีดเซียว เขายื่นมือชี้ไปยังกรอบป้ายที่อยู่เหนือศีรษะ ตังเรินปู้ร่างสี่คำนี้หมายความว่าอย่างไร เด็กหนุ่มเจ้าเยาว์ที่เป็นทั้งนักเรียนในโรงเรียน แล้วก็เป็นทั้งเด็กรับใช้ของเขา เงยหน้าขึ้นมองตามนิ้วเขาที่ชี้ไป พลางเอ่ยอย่างไม่ลังเลว่าคนสำนักคงจื้ออย่างพวกเรา เน้นย้ำในหลักของมนุษยธรรม อักษรสี่คำบนกรอบป้ายนี้ มาจากประโยคที่ว่าในการปฏิบัติเมตตาธรรมนั้น ห้ามยอมให้กันความหมายก็คือ บัณฑิตที่เรียนหนังสือศึกษาหาความรู้อย่างพวกเราควรเคารพครูบาอาจารย์ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคุณธรรมแล้ว ห้ามยอมให้กัน อาจารย์ชีถามว่าห้ามยอม แก้เป็นไม่ควรยอมดีหรือไม่ เด็กหนุ่มชุดเขียวหน้าตาหล่อเหลาคมคาย ทั้งยังดูมีสง่าราศียิ่งกว่าซ่งจีซิน บุคลิกท่วงท่าก็สุภาพอ่อนโยนคล้ายดอกบัวที่เพิ่งผลิดอกเบ่งบานน่ารักอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่ออาจารย์ถามคำถามที่แฝงความหมายลี้ลับ เด็กหนุ่มจึงไม่กล้าประมาทเขาใคร่ครวญอย่างระมัดระวังเพราะรู้สึกว่าอาจารย์กำลังทดสอบความรู้ของตน แล้วเขาจะกล้าตอบส่งเดชได้อย่างไร ปัญญาชนคงจื้อมองท่าทางระแวดระวังประหนึ่งกำลังเผชิญศัตรูตัวฉกาจของลูกศิษย์ตัวเอง แล้วยิ้มอย่างเข้าใจตบไหล่เด็กหนุ่มเบาๆ แค่ถามเจ้าไปอย่างนั้นเอง ไม่ต้องตื่นเต้น ดูถ้าก่อนหน้านี้ข้าคงเข้มงวดกับเจ้ามากเกินไป ขัดเกลาเจ้าบ่อยเกินไป ทำให้เจ้ามีชีวิตเหมือนรูปปั้นที่ถูกจัดวางไว้ในหอเวินชาง หน้าตาเคร่งเครียดอยู่ในกฎระเบียบทุกเรื่องต้องมีเหตุผลเหมือนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ตอนนี้มาลองตองดูแล้ว นี่กลับเป็นเรื่องที่ดี เด็กหนุ่มรู้สึกสงสัยเล็กน้อยเพียงแต่ว่าอาจารย์ได้พาเขาเดินอ้อมมาอีกฝั่งแล้ว และอีกฝ่ายก็ยังคงเงยหน้ามองป้ายอักษรสี่คำ ทว่าสีหน้าของปัญญาชนสำนักคงจื้อกลับผ่อนคลายมากขึ้น ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆอาจารย์สอนหนังสือผู้เคร่งขรึมคนนี้ ถึงได้เริ่มยกเอาเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายมาพูดจ้อให้ลูกศิษย์ตัวเองฟัง ในอดีตคนที่เขียนตัวอักษรตังเรินปู้ร่างในกรอบป้ายนี้ เคยเป็นบุคคลอันดับหนึ่งด้านการเขียนพู่กันจีน ทั้งยังชักนำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ยกตัวอย่างเช่นข้อถกเถียงด้านรูปแบบ และท่วงทำนองการเขียนรวมถึงการโต้เถียงเรื่องข้อดีข้อเสียของการเขียนแบบโบราณที่เรียบง่าย กับการเขียนแบบยุคสมัยใหม่ที่สวยงาม ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ตลอดนับพันปีที่ผ่านมาคนผู้นี้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามสี่คำจำกัดความของการเขียนพู่กันจีน อย่างท่วงทำนองรูปแบบความหมายและหน้าตา เรียกว่าแทบไม่เว้นทางรอดให้แก่คนรุ่นเดียวกัน ส่วนคำว่าซีเยียนจื้อรัน นี้ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก หากเจ้าลองสังเกตอย่างละเอียดก็น่าจะพบว่าแม้ตัวอักษรทั้งสี่จะใช้ลายมือโครงสร้างและปณิธานคล้ายคลึงกัน แต่แท้จริงแล้วกลับแยกกันเขียนด้วยฝีมือของเจินเรินสี่ท่านแห่งลัทธิเต๋า ตอนนั้นยังมีเทพเซียนเท่าสองท่านส่งจดหมายทะเลาะกันเองไปมา เพราะแย่งกันเขียนคำว่าซีที่ฟังดูแล้วลึกลับแต่ไม่อยากเขียนคำว่าเย็นที่ธรรมดาสามัญจากนั้นปัญญาชนสำนักคงจื้อก็พาเด็กหนุ่มเดินอ้อมมาถึงใต้อักษรคำว่าโมเซียงไหว้ฉิวเขามองซ้ายมองขวาสายตาแฝงความหมายลึกล้ำโรงเรียนที่เจ้าเรียนอยู่อีกไม่นานจะถูกตระกูลใหญ่ทั้งหลายปิดทำการเพราะไม่มีอาจารย์ผู้สอนหรือไม่ก็อาจถูกโค่นเพื่อสร้างเป็นวัดเล็กๆของลัทธิเต๋าหรืออาจสร้างพระพุทธรูปเพื่อให้คนมากราบไหว้บูชาอาจจะมีนักพรตเต๋าหรือหลวงจีนเป็นผู้ดูแลและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจะครบ60 ปีระหว่างนี้อาจมีการเปลี่ยนคน 2-3 ครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชาวบ้านเกิดข้อสงสัยอันที่จริงนี่เป็นแค่วิธีตบตาแบบหยาบๆเท่านั้นเพียงแต่ว่าการไล่วิชาคาถาอาคมที่ใหญ่แค่เมล็ดงาให้สำเร็จในที่แห่งนี้หากไปอยู่ข้างนอกบางทีอาจมีพลังอำนาจน่าครั่นครามเท่ากับเทพสวรรค์ตีกลองเท่ากับฟ้าผ่าในฤดูใบไม้ผลิที่สะเทือนไปทั้งฟ้าดินเลยกระมังมาถึงท้ายที่สุดเสียงของอาจารย์ที่เปล่งออกมาจากลำคอก็เบาราวเสียงยุงต่อให้บัณฑิตเจ้าเยาเงี่ยหูตั้งใจฟังก็ยังได้ยินไม่ชัดเจนอาจารย์ชีถอนหายใจน้ำเสียงที่พูดค่อนข้างจนใจและเหนื่อยล้ามีหลายเรื่องที่เดิมที่เป็นเจตนารมณ์สวรรค์ไม่อาจเปิดเผยเมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงวันนี้สิ่งเหล่านั้นยิ่งนานวันก็ยิ่งไม่สำคัญแต่จะอย่างไรซะพวกเราก็เป็นบัณฑิตที่ได้เรียนหนังสือมีหน้าตาให้ต้องรักษาแล้วนับประสาอะไรกับที่หากข้าชี้จิ้งชุนเป็นผู้นำพาให้ผู้คนทำผิดกฎซะเองก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าย่อมถูกตราหน้าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองแบบนั้นคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเจ้าเยาพูดให้กำลังใจอาจารย์ศิษย์รู้ว่าท่านไม่ใช่คนหยาบช้าและเมืองเล็กแห่งนี้ก็ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาทั่วไปปัญญาชนสำนักคงจื้อหัวเราะพลางเอ่ยถามอย่างใคร่รู้เอาไหนลองเล่ามาสิเจ้าเยาชี้ไปยังซุ้มประตู12เสาสูงสล่างโออาสถานที่แห่งนี้บ่อโซ่เหล็กของตรอกซิงฮวาสะพานแบบคันที่เล่าลือกันว่าด้านใต้แขวนกระบี่เหล็กไว้2เล่มต้นไหวเก่าแก่ต้นท้อของตรอกเถาเย่รวมไปถึงถนนฟูลวีที่ตั้งตระกูลเจ้าของข้าทุกปีที่มีการติดประกาศวันกูอวีติดประกาศวันชงหยางหรือวันอื่นๆมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเสมอปัญญาชนสำนักคงจือตัดบทคำพูดของเด็กหนุ่มประหลาดประหลาดอย่างไรเจ้าเติบโตอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยออกไปไหนเจ้าเคยเห็นสภาพนอกเมืองหรือในเมื่อไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบเหตุใดถึงได้กล่าวเช่นนี้เจ้าเยากดเสียงให้เบาลงจากเดิมเล็กน้อยเนื้อหาในตำราทั้งหลายของท่านอาจารย์ข้าท่องจำขึ้นใจมานานแล้วดอกท้อในตรอกเถาเย่ไม่เหมือนกับที่บรรยายไว้ในบทกวีอีกอย่างเหตุใดท่านอาจารย์ถึงสอนแค่ตำรา3เล่มสำหรับเด็กเล็กเน้นย้ำให้รู้แค่ตัวอักษรเท่านั้นถัดจากตำรา3เล่มนี้พวกเราควรจะเรียนอะไรต่อแล้วเราจะเรียนไปเพื่ออะไร สอบเคอจวีที่บอกไว้ในตำรามีเพื่ออะไรคำว่าเกิดมาเป็นชาวนาในยามเช้ายามเย็นเข้าสอบกลางท้องพระโรงหมายความว่าอย่างไรอะไรคือโอรสสวรรค์อยากได้ผู้มีความรู้แต่ปราชญ์กล่าวว่าความรู้อื่นล้วนด้อยค่าแม้ว่าขุนนางผู้ตรวจการเตาเผาทั้งสองคนจะไม่เคยพูดถึงเรื่องในราชสำนักเรื่องเมืองหลวงและเรื่องในใต้ล่ากับใครแต่ว่าปัญญาชนสำนักคงจือยิ้มอย่างชื่นชมพอแล้วและพูดมากไปก็ไร้ประโยชน์เจ้าเหยาจึงเงียบเสียงลงทันทีปัญญาชนสำนักคงจือที่เรียกตัวเองว่าชีจิ้งชุนเอ่ยเบาๆว่าเจ้าเหยาต่อไปเจ้าต้องระวังคำพูดให้มากจงจำไว้ว่าภัยมักออกจากปากเสมอดังนั้นปราชญ์สำนักคงจือส่วนใหญ่จึงมักปิดปากสนิทส่วนวิญญูชนที่อยู่เหนือปราชญ์ก็ยิ่งระมัดระวังตัวยามอยู่ลำพังรักษากายตัวเองประดุจหยะกล้ำค่าเพราะเกรงว่าจะแปดเปื้อนมลทินส่วนอริยยกตัวอย่างเช่นพวกเจ้าขุนเขาของ72สำนักศึกษาคนเหล่านี้น่าแทบจะไม่ต่างจากต้าเจินเรินของลัทธิเต๋าหรืออรหันต์ร่างทองของศาสนาพุทธที่เอ่ยคำเดียวก็เป็นดังคำพยากรณ์คำพูดหลุดจากปากก็กลายมาเป็นความจริงเมื่อคนเหล่านี้กับเหล่าผู้สูงศักดิ์ในเมธีร้อยสำนักเลื่อนมาถึงขอบเขตนี้แล้วก็จะเรียกโดยรวมว่าเทพเซียนพสุธานับว่าเท้าข้างหนึ่งก้าวเข้ามาในธรณีประตูแล้วแต่คนเหล่านี้แทบไม่ต่างจากมังกรไม่ต่างจากรูปปั้นองค์เทพในอารามลัทธิเต่าที่อยู่สูงจนไม่อาจเอื้อมถึงมังกรเทพบางส่วนยังเห็นได้แค่หัวไม่เห็นหางคนธรรมดาไม่มีทางได้พบเจอเจ้าเหยารับฟังอย่างมึนงงเหมือนเดินคลำอยู่ท่ามกลางหมอกหนาไม่รู้ทิศทางสุดท้ายอดไม่ไหวจึงถามว่าอาจารย์เหตุใดวันนี้ท่านถึงได้พูดเรื่องพวกนี้ละขอรับสีหน้าของปัญญาชนสำนักคงจือจำใสกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มว่าเจ้ามีอาจารย์ข้าเองก็ย่อมต้องมีอาจารย์เหมือนกันและอาจารย์ของข้าไม่พูดถึงดีกว่าเอาเป็นว่าเดิมทีข้านึกว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ไปวันๆแบบนี้อีกหลายสิบปีแต่จู่ๆกลับค้นพบว่าแม้เวลาเพียงเท่านี้พวกคนที่อยู่เบื้องหลังบางคนก็ยังไม่อยากจะรออีกต่อไปดังนั้นครั้งนี้ข้าจึงไม่อาจพาเจ้าออกจากเมืองได้จำเป็นต้องให้เจ้าออกไปด้วยตัวเองความจริงบางอย่างที่ไม่เป็นภัยต่อภาพรวมก็ควรจะเปิดเผยให้เจ้ารู้บางส่วนเจ้าคิดเสียว่าฟังเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็แล้วกันหวังเพียงเจ้าจะเข้าใจหลักการข้อหนึ่งที่บอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนไม่ว่าเจ้าเหยาจะเป็นเช่นไรเมื่อสภาพแวดล้อมเป็นใจเอื้ออำนวยโชคก็มักจะเข้าข้างเสมอจงอย่าพึงพอใจกับสิ่งใดจนใจเกิดความเพิกเฉยบ่อน้ำลดลงต่ำใบไหวหลุดจากกิ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลางบอกเหตุทั้งสิ้นปัญญาชนนามชีจิ้งชุนเอ่ยเตือนว่าเจ้าเหยายังจำใบไหวใบนั้นถ้าข้าบอกให้เจ้าเก็บไว้ให้ดีได้หรือไม่บัณฑิตหนุ่มพยักหน้ารับแรงๆเอาเก็บไว้พร้อมกับตราประทับที่ท่านอาจารย์ให้มาแล้วใต้ล่านี้มีใบไม้ที่ไหนล่วงหลุดออกจากกิ่งในขณะที่ยังเขียวชอุ่มสดใหม่เหมือนเพิ่งแตกหน่อเช่นนี้คนในเมืองมีหลายพันคนแต่คนที่ได้รับพรกลับมีน้อยจนนับนิ้วได้ใบไหวใบนั้นสามารถเอาออกมาเล่นบ่อยๆได้ไม่แน่ว่าวันหน้ามันอาจกลายมาเป็นโชควาสนาอย่างหนึ่งสายตาของปัญญาชนสำนักคงจือฉายแววลึกล้ำนอกจากนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าให้เจ้าประพฤติดีสร้างแต่กรรมดีกับคนในเมืองเล็กปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทและซื่อสัตย์จริงใจต่อทุกคนอยู่ตลอดเวลาวันหน้าเจ้าก็จะเข้าใจความในที่ซ่อนอยู่เองเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มองดูเหมือนไม่สะดุดตาเหล่านี้เหมือนน้ำหยดลงหินที่ทำให้หินกร่อนได้ผลประโยชน์ที่จะได้รับในท้ายที่สุดก็ไม่แน่ว่าจะต้องแย่กว่าการได้ครอบครองอักขรานุกรมภูมิศาสตร์ท้องถิ่นเล่มหนึ่งเสมอไปเด็กหนุ่มค้นพบว่ามีนกขมิ้นตัวหนึ่งบินมาหยุดอยู่บนคานหินและบางครั้งมันก็กระโดดโลดเต้นร้องจิบจิบอยู่เป็นระยะปัญญาชนสำนักคงจือเอามือทั้งคู่ไพล่หลังเงยหน้ามองนกขมิ้นตัวนั้นด้วยสีหน้าเครียดขรึมเด็กหนุ่มมองไม่ออกถึงความผิดปกติใดๆปัญญาชนสำนักคงจือชีจิ้งชุนพลันหันไปมองทางตรอกนีผิงหัวคิ้วของเขายิ่งขมวดแน่นขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ปัญญาชนสำนักคงจือจะถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่าแมลงที่จำศีลเริ่มได้ยินเสียงแงวสันฤดูจึงพากันโผล่ออกมาจากใต้ดินแล้วเพียงแต่ว่าเป็นแค่แขกคนหนึ่งกลับกล้ามาทำตัวลับๆล่อๆคิดจะใช้อุบายชั้นเลวเหล่านั้นใต้จมูกเจ้าบ้านไม่หวังสูงเกินไปหน่อยหรือนึกจริงๆหรือว่าอาศัยความสามารถเท่าน้ำครึ่งถ้วยแล้วจะได้ทุกอย่างสมใจปรารถนาเจ้าเยาพลันเกิดความกังวลอาจารย์ปัญญาชนสำนักคงจือโบกมือบอกให้รู้ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กหนุ่มก่อนจะพาเขาเดินมาหยุดยืนอยู่ใต้ป้ายสุดท้ายเด็กหนุ่มเจ้าเยาเหมือนแมลงจำศีลที่ได้ยินเสียงฟ้าผ่ายามฤดูใบไม้ผลิเขาพลันชะงักฝีเท้าสายตาเมื่อลอยเห็นเพียงว่าห่างออกไปไม่ไกลมีเด็กสาวชุดดำสวมหมวกที่มีผ้าคลุมบางๆบดบังใบหน้าที่แท้จริงยืนอยู่เรือนกายของนางสมส่วนทั้งไม่ผอมบางเกินไปแล้วก็ไม่อวบอิ่มเกินไปตรงเอวห้อยกระบี่เล่มยาวฝักสีขาวดังหิมะหนึ่งเล่มและเหน็บดาบฝักสีเขียวหนึ่งเล่มนางกำลังยืนกอดอกเงยหน้ามองป้ายชี้ชงโต้นิ้วที่อยู่เหนือศีรษะตัวเองปัญญาชนสำนักคงจือรู้สึกขบขันจึงกระแอมเบาๆเด็กหนุ่มยังคงยืนอึ้งเป็นไก่ไม้ไม่ได้รู้สึกถึงคำเตือนว่าสิ่งใดที่ไม่ควรมองห้ามมองจากอาจารย์เลยแม้แต่นิดเดียวปัญญาชนสำนักคงจือยิ้มอย่างเข้าใจไม่ได้ส่งเสียงตำหนิแล้วก็ไม่ส่งเสียงกระแอมอีกปล่อยให้เด็กหนุ่มข้างกายมองไปยังเด็กสาวคนนั้นด้วยสายตาหลงไหลต่อไปดูเหมือนว่าเด็กสาวจะสัมผัสไม่ได้ถึงสายตาของเด็กหนุ่มเลยแม้แต่น้อยคล้ายว่านางจะชื่นชอบสี่อักษรชี้ชงโต้นิ้วนี้มากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับอักษรในอีก3กรอบที่เป็นอักษรขายซูซึ่งดูสุภาพเคร่งขรึมแล้วตัวอักษรสิงข่ายตัวใหญ่ที่เขียนอยู่ในกรอบป้ายและท่วงทำนองในการตวัดปลายพู่กันของมันก็แทบจะเรียกได้ว่ากำเริบเสิบสานอย่างเอาแต่ใจนางชอบเด็กหนุ่มพลันคืนสติที่แท้เป็นเพราะอาจารย์ตบไหล่ของเขาเจ้าเยาเจ้าควรไปเก็บของที่โรงเรียนกลับบ้านได้แล้วเด็กหนุ่มหน้าแดงก่ำก้มหน้าเดินตามอาจารย์กลับไปที่โรงเรียนเด็กสาวถึงได้ค่อยๆคลายนิ้วทั้งห้าที่กำด้ำดาบออกห่างออกไปไกลปัญญาชนสำนักคงจือเอ่ยเย้าขึ้นว่าเจ้าเยาเยอเจ้าเยาข้าเพิ่งจะช่วยชีวิตเจ้าไว้นะเนี่ยเด็กหนุ่มตะลึงอาจารย์ปัญญาชนสำนักคงจือลังเลเล็กน้อยก่อนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่าวันหน้าหากพบนางอีกเจ้าต้องรีบออกห่างให้ไกล เด็กหนุ่มชุดเขียวผู้อบอุ่นสง่างามรู้สึกทั้งแปลกใจทั้งผิดหวังท่านอาจารย์เป็นเพราะอะไรหรือฉีจิ้งชุนหยุดคิดไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยคำวิจารณ์ที่เป็นดังข้อสรุปสุดท้ายนางคมกริบอย่างไร้ทัดเทียมอนาคตถูกกำหนดมาให้เป็นกระบี่ที่ไร้ฝักเด็กหนุ่มทำท่าจะพูดอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดออกมาปัญญาชนสำนักคงจือจึงกล่าวยิ้มยิ้มว่าแน่นอนว่าหากเป็นเพียงแค่การแอบชอบใครบรรพจารย์เต่าและพระพุทธเจ้าต่างก็ไม่เคยห้ามปรามต่อให้เป็นบัณฑิตอย่างพวกเราที่อยู่ในกฎระเบียบมากที่สุดก็ยังแค่เตือนว่าห้ามพูดห้ามมองห้ามฟังและห้ามกระทำในสิ่งที่ไม่สมควรเท่านั้นไม่เคยบอกว่าห้ามคิดในสิ่งที่ไม่สมควรทว่านาทีนั้นเหมือนภูตผีบังใจเด็กหนุ่มเขาถึงหลุดปากพูดออกมาเสียงดังว่าแต่ตัวนางหอมมากเลยนะพอคำพูดนี้หลุดออกมาเด็กหนุ่มก็อึ้งตะลึงไปเหมือนกันปัญญาชนสำนักคงจื้อรู้สึกปวดหัวขึ้นมาเขาไม่ได้โกรธแต่เพราะสถานการณ์ในเวลานี้ค่อนข้างรับมือได้ยากจึงเอ่ยเสียงหนักว่าเจ้าเหยาหันกลับไปเด็กหนุ่มหันหลังกลับโดยทันทีตอนนี้เขาจึงหันหลังให้อาจารย์ตัวเองใต้ซุ้มประตูหินเด็กสาวหันหน้ากลับมาพร้อมปราณสังหารท่วมทะยานฟ้านางเอามือทั้งสองข้างที่กอดอกลงก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นนิ้วหัวแม่มือของมือทั้งสองต่างก็กดลงไปบนด้ามจับของกระบี่และดาบแล้วนางก็เริ่มวิ่งเหยาะๆออกมาประมาณ 4-5 ก้าวเท้าของนางเริ่มเพิ่มความเร็วกระบี่ยาว3 ชือจากฝักสีขาวหิมะและดาบเหน็บแคบยาวฝักสีเขียวถูกดึงให้พ้นจากฝักขณะเดียวกันร่างของนางก็กระโดดพลุงขึ้นมือทั้งสองคว้าจับด้ามดาบและด้ามกระบี่อย่างรวดเร็วไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ตวัดกระบี่ฟันเข้าแสกหน้าระหว่างเด็กสาวชุดดำกับสองอาจารย์และศิษย์ของเมืองเล็กถูกกั้นขวางไว้ด้วยแสงโค้งดุจพระจันทร์เสี้ยวสองเส้นที่สว่างพร่างพราวซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจากแขนสองข้างที่ไม่หนาไม่ใหญ่ไม่ใช่วิชาอภินิหารยิ่งไม่ใช่คาถาอาคมใดๆแต่เป็นคำว่าเร็วเพียงคำเดียวสีหน้าของปัญญาชนสำนักคงจื้อยังคงผ่อนคลายไม่มีทีท่าว่าจะหลบเลี่ยงเลยสักนิดเขาเพียงแค่กระทืบเท้าเบาๆหนึ่งทีริ้วคลื่นระลอกหนึ่งกระเพื่อมออกไปนาทีถัดมาร่างของเด็กสาวก็เครียดเกร็งปราณสังหารเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมที่แท้หนึ่งกระบี่หนึ่งดาบที่พุ่งเข้ามาด้วยพลังอำนาจหวังบุกทลายทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลองไม่เพียงแต่หล่นสู่ความว่างเปล่าไม่ถึงที่หมายแม้แต่ร่างของนางเองก็ยังยืนอยู่จุดเดิมที่กระบี่และดาบถูกชักออกจากฝักปัญญาชนสำนักคงจื้อกล่าวพร้อมอมยิ้มน้อยๆถูกต้องขนาดสิงโตที่จะจับกระต่ายก็ยังต้องออกแรงเต็มที่จะว่าไปแล้วลูกศิษย์ของข้าคนนี้อาจล่วงเกินแม่นางก็จริงแต่กระนั้นโทษของเขาก็ไม่ควรถึงตายกระมังดรุณีน้อยค่อยๆเก็บกระบี่ลงฝักใช้มือข้างเดียวจับด้ามดาบเอาไว้ชี้ปลายดาบไปที่ปราชญ์สำนักคงจือจงใจดัดเสียงให้ทุ้มต่ำเหมือนผู้ใหญ่เจ้าจะรู้สึกอย่างไรมันก็เรื่องของเจ้า ข้าไม่ยุ่งเด็กสาวเดินขึ้นหน้ามาหนึ่งก้าวข้าจะทำอย่างไรมันก็เรื่องของข้าแน่นอนว่าเจ้าจะลองยุ่งดูก็ได้แล้วนางก็กระเจิญพรวดมาข้างหน้าพื้นดินที่เท้าทั้งสองของนางเหยียบพลันยุบยุบเป็นหลุมเล็กๆสองหลุมปัญญาชนสำนักคงจือเอามือข้างหนึ่งไพล่หลังอีกมือหนึ่งกำเป็นหมัดวางอยู่ตรงหน้าท้องของตัวเองกล่าวยิ้มยิ้มว่าผู้ฝึกยุทธต้องเร็วเท่านั้นถึงจะไม่เผยจุดอ่อนน่าเสียดายก็แต่ต่อให้ฟ้าดินแห่งนี้ใกล้จะแหลกสลายเต็มทีทว่าขอแค่เป็นก่อนช่วงเวลานั้นต่อให้เทพเซียนพสุธา10ท่านร่วมมือกันทำลายค่ายกล ก็ยังไม่ต่างจากมดตะนอยที่เขย่าคลอนต้นไม้ใหญ่แล้วนับประสาอะไรกับเจ้านาทีถัดมาอยู่ดีๆเด็กสาวก็มาโผล่อยู่ห่างจากทางด้านซ้ายของปัญญาชนสำนักคงจือประมาณ10 กว่าก้าวอีกครั้งนางหลับตาครุ่นคิดปัญญาชนสำนักคงจือสายหน้ายิ้มยิ้มหาใช่อาคมพรางตาอย่างที่เจ้าเข้าใจไม่ฟ้าดินแห่งนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับ 1,000 โลกธาตุขนาดเล็กของทางพระพุทธศาสนาเมื่ออยู่ที่นี่ข้าก็คือเอ๊ะเขาพลันร้องอุทานตกใจก่อนจะหยุดคำพูดที่เหลือเอาไว้วินาทีถัดมาก็ขยับมาหยุดอยู่ข้างกายเด็กสาวใช้ปลายนิ้วทั้งสองแตะปลายดาบของนางเบาๆเพื่อตรวจสอบให้รู้แน่ชัดเขาเอ่ยถามว่าใครเป็นคนสอนวิชากระบี่และวิชาดาบให้กับเจ้าเด็กสาวไม่ได้ลืมตามือซ้ายกำด้ามกระบี่ที่เพิ่งใส่กลับฝักไปเมื่อครู่นี้แสงเยียบเย็นเส้นหนึ่งตวัดผ่านช่วงเอวของปัญญาชนสำนักคงจือไปหมายจะฟันเอวของเขาให้ขาดปัญญาชนสำนักคงจือที่ปลายนิ้วทั้งสองคีบปลายดาบเอาไว้ตวาดไม่ดังนักถอยเสียงสวบดังเบาๆมาจากพื้นดินพร้อมฝุ่นที่ตลบคละคลุ้งครู่หนึ่งต่อมาก็เผยให้เห็นว่าเท้าทั้งสองของเด็กสาวที่สวมหมวกคลุมหน้ายังคงหยัดยืนอย่างมั่นคงทว่าบัดนี้ใต้ฝ่าเท้าของนางเบื้องหน้าปัญญาชนสำนักคงจือกลับมีร่องลึกเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นคล้ายเพิ่งถูกไถคาดมือทั้งสองของเด็กสาวเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆดาบออกจากฝักแล้วกระบี่ก็ออกจากฝักแล้วแต่นางกลับต้องมาเสียท่าให้กับคนที่มีเพียงมือเปล่าและนางก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าศัตรูของนางนอกจากจะเข้าใจโครงสร้างของฟ้าดินแห่งนี้แล้วอีกฝ่ายยังกดตบะและศักยภาพของตัวเองให้อยู่ในขอบเขตเดียวกับตนด้วยนี่คือฝีมือที่เทียบไม่ได้หาใช่ตบะไม่ถึงนางรู้สึกราวกับว่าอารมณ์ร้ายของตัวเองใกล้จะระเบิดออกมาเต็มทีเกรงว่าแม้แต่ตัวเด็กสาวเองก็คงตระหนักไม่ถึงว่าบริเวณรอบด้านที่มีนางเป็นจุดศูนย์กลางขนาดเส้นแสงก็ยังเกิดการบิดเบือนสุดท้ายแล้วอาจารย์ในโรงเรียนท่านนี้ก็ยังคงเป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดเขาจึงพูดโน้มน้าวอย่างเข้าอกเข้าใจว่าทางที่ดีที่สุดตอนนี้เจ้าอย่าเพิ่งเอาตัวเองมาเปรียบกับข้าจะดีกว่าเพราะมันจะเป็นอุปสรรคต่อจิตใจในการฝึกวรยุทธ์ของเจ้าหากจะเดินไปสู่จุดสูงสุดของวิธีแห่งการต่อสู้การค่อยๆพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดท่าทางของเขาในเวลานี้ค่อนข้างจะประหลาดเล็กน้อยเพราะมือหนึ่งยกปลายกระบี่อีกมือหนึ่งวางขวางจับตัวกระบี่เขาคลี่ยิ้มพูดเลียนแบบน้ำเสียงคนแก่ของเด็กสาวจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เจ้า จะพูดหรือไม่พูดก็เป็นเรื่องของข้าเช่นกันเด็กสาวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงต่ำทุ้มหนักรับคำชี้แนะปัญญาชนสำนักคงจือพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มไม่ใช่เด็กสาวที่ดีแต่เย่อหยิ่งโอหังนี่เป็นสิ่งที่ดีมากเขาโยนดาบกลับไปให้เด็กสาวเบาๆพลางกล่าวว่าคืนดาบให้เจ้าเขาก้มหน้าลงมองกระบี่ยาวที่ปลายนิ้วของตัวเองคีบไว้ซึ่งกำลังสั่นเบาๆเสียงร้องของลูกหงย่อมกังวานน่าฟังกว่าเสียงของหงแก่บัณฑิตสำนักคงจือกล่าวอย่างเสียดายว่าเนื้อของกระบี่เล่มนี้ไม่ธรรมดาแต่ยังอยู่ห่างจากสุดยอดกระบี่อีกไกลนักอย่างมากที่สุดแค่แบกรับน้ำหนักของสองตัวอักษรก็เต็มกลืนแล้วหาไม่แล้วด้วยฐานกระดูกและพรสวรรค์ของเจ้าอาจจะเอาไปไม่ได้ทั้งสี่คำแต่ถ้าสามคำก็มากพอจนแทบใช้ไม่หมดขณะที่ทอดถอนใจเขาก็ยกมือขึ้นพลางตวาดว่าจงมาแสงเจิดจ้าบาดตาสองกลุ่มบินทยานออกมาจากกรอบป้ายคำว่าชีชงโต้นิ่วปัญญาชนสำนักคงจือสะบัดปลายแขนเสื้อสองครั้งติดกันกลุ่มแสงทั้งสองก็ผสานรวมเข้าไปในกระบี่เล่มยาวบนกรอบป้ายคำว่าชีและคำว่านิ่วยังคงเด่นราอยู่ดังเดิมแต่คำว่าชงและคำว่าโต้กลับเหมือนคนแก่นอนป่วยติดเตียงที่ก่อนตายหลังจากมีสีหน้าสดใสครู่หนึ่งจิงชี่เสินทั้งหมดก็สลายไปสิ้นปัญญาชนสำนักคงจือสะบัดข้อมือตัวเองเบาๆอย่างไม่อนาทรร้อนใจพริบตาเดียวกระบี่ยาวเล่มนั้นก็กลับคืนสู่ฝักของเจ้าของเพราะกลับเข้าฝักไปแล้วตอนนี้จึงไม่มีใครเห็นว่าบนตัวกระบี่มีปราณสองขุมกำลังว่ายวนประหนึ่งมังกรคะนองน้ำและภาพเหตุการณ์ต่อมาก็ทำให้ชีจิ้งชุนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายรู้สึกสะท้านสะเทือนด้วยความตกตะลึงดรุณีน้อยค่อยๆปลดฝักกระบี่ลงแล้วขว้างทิ้งฝักกระบี่ปักเอียงลงบนพื้นดินสายตาเบื้องหลังผ้าคลุมผืนบางที่ทิ้งตัวลงมาจากหมวกเด็ดเดี่ยวนี้ไม่ใช่วิธีแห่งกระบี่ที่ข้าแสวงหาปัญญาชนสำนักคงจือเหลือบตามองกระบี่ที่เด็กสาวสละทิ้งในใจเกิดความรู้สึกหนักอึ้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานจำต้องถามคำถามที่ทำให้ตัวเองเสียหน้าออกไปเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครเด็กสาวพยักหน้ารับเบาๆก่อนจะส่ายหน้าข้าได้ยินมาว่าทุกๆระยะ60ปีที่นี่จะเปลี่ยนตัวอริยะของ1ใน3ลัทธิให้มาควบคุมการโคจรของค่ายกลใหญ่เป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่บางครั้งคนซึ่งออกไปจากที่นี่หากไม่มีสมบัติแปลกๆติดกายตบะก็ต้องก้าวหน้าอย่างพรวดพราดดังนั้นข้าจึงอยากมาดูให้เห็นเองกับตาตอนที่เห็นท่านข้าก็รู้ถึงตัวตนของท่านทันทีหาไม่แล้วข้าก็คงไม่ลงมือเด็ดขาดขนาดนั้นชีจิ้งชุนถามอีกครั้งว่าแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อครู่นี้ตัวเองเพิ่งทิ้งอะไรไปเด็กสาวเงียบงันไม่ยอมตอบกระบี่ยาวที่อยู่ในฝักยังคงสั่นสะเทือนไม่หยุดประหนึ่งสาวงามล่มเมืองกำลังร้องสะอึกสะอื้นวิงวอนขอร้องให้คนรักเปลี่ยนใจบัณฑิตหนุ่มแอบหันหน้ากลับมามองเด็กสาวคนนั้นอย่างระมัดระวังอยู่ไกลๆนานแล้วปราชญ์สำนักคงจือหาใช่คนไร้วิชาความรู้เขาพยายามเค้นสมองครุ่นคิดกระนั้นยังไม่อาจเข้าใจในการกระทำของนางแต่จะอย่างไรสักก็คงยัดเยียดกระบี่เล่มยาวที่แฝงเร้นชะตายิ่งใหญ่ ให้กับสาวน้อยไม่ได้สุดท้ายจึงได้แต่เอ่ยเตือนว่าแม่นางทางที่ดีที่สุดจงเก็บกระบี่เล่มนี้ไปเถอะหลังจากนี้เมืองแห่งนี้จะไม่สงบสุขเท่าไหร่มีของป้องกันกายเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งย่อมเป็นเรื่องดีเด็กสาวเพียงหมุนกายจากไปโดยไม่พูดอะไรนางยังคงไม่ยอมเอากระบี่เล่มนั้นกลับไปด้วยชีจิ้งชุนรู้สึกจนใจเล็กน้อยเขาสะบัดแขนเสื้อตวัดกระบี่เล่มนั้นให้ฝังตรึงลงไปยังจุดสูงบนเสาหินต้นหนึ่งของซุ้มประตูหากมีคนคิดจะดึงมันออกมาย่อมต้องกระเทือนมาถึงตนที่เฝ้าบัญชาอยู่จุดศูนย์กลางก็เหมือนกับการลงมือทั้งทางลับและทางแจ้งของนักเล่านิทานก่อนหน้านี้ที่ต่างก็หนีไม่พ้นการจับตามองของอาจารย์ในโรงเรียนท่านนี้หลังจากที่พาเจ้าเยาออกจากโรงเรียนมาส่งถึงบ้านตระกูลเจ้าบนถนนฟูลวี่ปัญญาชนสำนักอวัยกลางคนก็เดินไปข้างหน้าช้าๆและทุกก้าวที่เขาก้าวออกไปในมุมลับตาบางแห่งของบ้านเรือนหลังใหญ่ที่ตั้งเรียงรายอยู่สองฟากถนนก็จะต้องมีลำแสงที่ยากจะสัมผัสได้ถึงเปล่งว่าผ่านไปชีจิ้งชุนพึมพำกับตัวเองเบาๆแปลกจริงแม่หนูนั่นมาจากไหนกันหรือว่าเป็นลูกหลานตระกูลเซียนนอกทวีปแห่งนี้หลังจากกลับมาถึงโรงเรียนเขาก็มานั่งอยู่หน้าโต๊ะบนโต๊ะวางกุยหยกยาว3 ฉือ 2 ชุนตรงมุมทั้งสี่สลักภูเขาใหญ่สี่ลูกแทนความหมายให้สี่ทิศสงบสุขด้านหน้าสลักตัวอักษรเสี่ยวจ้วนแน่นขนาดไม่ต่ำกว่า100ตัวตามหลักพิธีการของลัทธิคงจือแล้วมีเพียงโอรสสวรรค์ของแคว้นเท่านั้นที่สามารถครอบครองกุยหยกนี้ได้นี่จึงมากพอจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเมืองเล็กแห่งนี้มีความหมายสำคัญอย่างยิ่งเมื่อพลิกมันกลับมาด้านหลังของกุยหยกสลักตัวอักษรไว้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นลักษณะตัวอักษรที่ใช้แกะสลักเข้มงวดเคร่งขรึมแต่ก็เต็มไปด้วยความมีเอกลักษณ์รูปแบบทรงพลังความหมายลึกล้ำบนโต๊ะหนังสือยังมีจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่เพิ่งถูกนำมาส่งได้ไม่นานวางอยู่กรอบดวงตาของปัญญาชนสำนักคงจือผู้มีจรผมสีขาวโพลนหัวแดงอาจารย์ศิษย์ไร้ความสามารถถึงต้องทนมองดูท่านได้รับความอัปยศถึงเพียงนี้ปัญญาชนสำนักคงจือทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างสีหน้าของเขาไม่ได้ทุกโศกหรือดีใจมากนักมีเพียงความอ้างว้างเงียบเหงาเท่านั้นชีจิ้งชุนผิดต่ออาจารย์ผู้มีพระคุณมีชีวิตอยู่มาได้100 ปีเหลือเพียงชดใช้ด้วยความตายเท่านั้น เมื่อซ่งจีซินหยิบของชิ้นหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะไม่ว่าฝูหนันหัวจะพยายามอย่างไรก็ไม่อาจปกปิดสีหน้าปิติยินดีอย่างบ้าคลั่งของตัวเองได้กาน้ำเล็กๆไม่สะดุดตาอันหนึ่งตรงก้นกาเขียนอักษรคำว่าซานเซียวเอาไว้ซ่งจีซินวางมือสองข้างทับซ้อนกันบนโต๊ะโน้มตัวไปข้างหน้าถามยิ้มตาหยีกาอันนี้ราคาเท่าไหร่กว่านายน้อยของนครมังกรเท่าจะดึงสายตากลับมาจากกาน้ำอันนั้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายพอได้ยินคำถามก็เงยหน้าขึ้นอย่างตรงไปตรงมาหากเอาไปขายให้กับราชสำนักของโลกมนุษย์ย่อมไม่มีค่าแม้แต่เหรียญเดียวแต่หากให้ข้าเป็นคนเอาไปขายเมืองทั้งเมืองก็ยังซื้อมาได้ซ่งจีซินถามกี่หมื่นคนฝูหนันหัวชูนิ้วขึ้น3 นิ้วซ่งจีซินร้องออในลำคอ ก่อนจะเบปากพูดที่แท้ก็300,000 ฝูหนันหัวตะลึงไปชั่วครู่ครั้นแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดังเดิมที่เขานึกว่าซ่งจีซินจะพูดว่า30,000คนเสียอีกทางฝ่ายของตรอกซิงฮวามีชายหนุ่มท่าทางเงียบขรึมคนหนึ่งกำลังนั่งยองอยู่ข้างบ่อโซ่เหล็กจ้องเขม็งไปยังโซ่เหล็กที่ถูกมัดเป็นเงื่อนตายติดกับด้านใต้ของรอกชักน้ำคล้ายกำลังคิดไม่ตกว่าควรจะย้ายมันไปด้วยวิธีใดดรุณีน้อยชุดดำสวมหมวกปิดบังใบหน้าบุคลิกเย็นชาหญิงทรนงเดินไปทั่วเมืองเล็กอย่างไม่มีจุดหมายตอนนี้ตรงเอวของนางมีเพียงดาบแคบฝักสีเขียวห้อยไว้และมือทั้งคู่ก็แค่ใช้ผ้าพันแผนพันไว้ลวกๆเท่านั้นนางเพิ่งจะเดินเข้ามาในตรอกที่ไม่รู้ชื่อเสียงสวบดังหนึ่งครั้งวัตถุบางอย่างก็แหวกอากาศมาถึงแล้วมาหยุดอยู่ด้านหลังเด็กสาวอย่างว่าง่ายพลางทำเสียงหึงหึงไม่หยุดเด็กสาวขมวดคิ้วเค้นคำคำหนึ่งออกจากไรฟันโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองใส่หัวไปเสียงสวบดังขึ้นอีกครั้งกระบี่บินที่ดึงตัวเองออกจากฝักทะยานมาถึงที่แห่งนี้ตกใจจนหดกลับเข้าไปอยู่ในฝักอีกครั้งจริงๆดรุณีน้อยผู้หญิงทรนงและกระบี่บินที่ว่านอนสอนง่ายจบบทที่11สรุปคำศัพท์ท้ายตอน 1. วันกูอวีวันกูอวีแปลว่าฝนธัญชาติคือฝนที่ตกมาทำให้ธัญชาติที่ปลูกเจริญเติบโตงอกงามตรงกับวันที่ 19 20 หรือ 21 เมษายน 2. วันชงหยาง 29 หมายถึงวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน 3. อักษรข่ายซูอักษรบรรจงเป็นอักษรจีนมาตรฐานที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน 4. ตัวอักษรสิงข่ายตัวอักษรที่อยู่ระหว่างอักษรสิงซูกับอักษรข่ายซูการตวัดพู่กันมีอิสระกว่าตัวอักษรข่ายซูแต่เป็นระเบียบกว่าตัวอักษรสิงซู 5. จิงชี่เสินจิงชี่และเสินคือสามขุมทรัพย์ในร่างกายมนุษย์จิงคือแก่นสารของพลังชีวิตชีคือปราณและเสินคือจิตวิญญาณ 6. กุยกุยเป็นเครื่องหยกที่จักรพรรดิหรือบรรดาเจ้าครองนครรัฐต่างๆใช้ในการประกอบพิธีสำคัญยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณส่วนบนจะแหลมส่วนล่างเป็นฐานเหลี่ยมโปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ